ซึ่ง ThaiPBS ก็ได้ร่วมกับหลายภาคส่วนนะคะในการจัดเวทีส่งเสียงประชาชนให้ไปไกลกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น หัวข้อก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นควันนะคะ ภาคประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือก็เห็นว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความหวังในการให้ท้องถิ่นเข้าไปแก้ปัญหาอย่างจริงจังและเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว คุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานมาจากมหาวิทยาลัยโปลิวิทยาลัยโปลิเทคนิคล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาครับปัญหาฝุ่นควันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ก็ต่างสร้างความหวังให้กับผู้ปฏิบัติการในพื้นที่ครับเนื่องจากผู้บริหารที่จะเข้ามานั้นจะต้องเข้าใจบริบทของพื้นที่และการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงครับ สภาพท้องฟ้าเหนือตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้แม้จะยังไม่เข้าสู่ช่วงวิกฤตฝุ่นควันและค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่เกินค่ามาตรฐานแต่จากการสังเกตก็เริ่มมีฝุ่นควันปกคลุมครับ แม้ที่ผ่านมาผู้สมัครลงชิงตำแหน่งนายกอบจเชียงใหม่หลายคนจะเริ่มลงพื้นที่หาเสียงและนโยบายส่วนใหญ่ยังคงเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องและการแก้ปัญหาในพื้นที่ก่อนจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ซึ่งก็สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นควันปัญหาหลักที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีของจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาฝุ่นควันเพราะเข้าถึงพื้นที่และมีงบประมาณเฉพาะครับ ตัวแทนสภาลมหายใจเชียงใหม่มองว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นผู้ที่จะเข้ามาบริหารในพื้นที่จะต้องเข้าใจปัญหาและมีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นควันผลักดันพรบอากาศสะอาดไม่น้อยไปกว่าปัญหาด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเพราะทุกปัญหาอาจจะมีผลเชื่อมโยงกันครับ
ว่า ผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่นที่จะเข้ามาบริหารหรือดูแลเนี่ย จะต้อง เข้าใจปัญหานี้ หมายถึงเข้าใจปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งระบบ เพราะมันไม่ใช่แค่ดับไฟ มันเป็นเรื่องเอ่อวิถีชีวิต มันเป็นเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจหลายเรื่อง มันเป็นเรื่องคมนาคมขนส่ง มันเป็นเรื่องอุตสาหกรรม มันเป็นเรื่องข้าวโพด มันเป็นเรื่องป่าอะไรเงี้ยฮะ เป็นเรื่องเพื่อนบ้าน เป็นเรื่องภาวะโลกร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย ผู้นำท้องถิ่นต้องมีวิสัยทัศน์และเข้าใจเรื่องนี้อย่างดี
สำหรับการเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่และสอบจจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ที่ผ่านมามีการคาดหมายว่าจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมและพรรคเพื่อไทยโดยมีนโยบายคล้ายกันคือเน้นการแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจพัฒนาขนส่งสาธารณะการท่องเที่ยวแต่ปัญหาหลักๆที่ประชาชนเรียกร้องไม่ต่างจากปัญหาเหล่านี้คือปัญหาฝุ่นควันที่เป็นปัญหาใหญ่ไม่ต่างกันครับ และช่วงบ่ายวันนี้ทาง ThaiPBS ก็ได้จัดเวทีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือการเวทีส่งเสียงประชาชนให้ไปไกลกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นในหัวข้อการแก้ปัญหาฝุ่นควันครับซึ่งจะเป็นการกำหนดนโยบายร่วมกับผู้สมัครและสภาที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาฝุ่นควันในจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาครับ
ขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ